สวัสดีครับ วันนี้มาเปิดตัวที่สนามบินเบอร์ลินนะครับผมซึ่งวันนี้ฮะพี่จะรีวิวการเดินทางจากเบอร์ลินไป Lyon ครับ การเดินทางวันนี้นะครับเราจะไปสายการบิน Lufthansa ครับผมซึ่งเราจะไปต่อเครื่องบินเนาะก็คือเป็นเบอร์ลินไปแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแล้วก็จากแฟรงก์เฟิร์ตเราจะเดินทางไป Lyon ครับ การจินตนาการตอนแรกของเรานะครับก็คือตอนแรกพี่คิดว่าโหคนมันต้องแน่นมากอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีคนแฮะหรือว่าเรามา Terminal 1ก็ไม่รู้นะที่เราขึ้นรถแท็กซี่นะครับจากโรงแรมนะครับที่พักโรงแรมที่ Novotel Suite นะครับผม ตรง เบอร์ลินนะครับผมซึ่งจากตรงนั้นเนี่ยมาที่เนี่ยใช้เวลาประมาณสัก 30 นาทีเองครับผมดีกว่านั่งรถ เรียกว่าอะไรใต้ดินเนาะอันนี้ส่วนตัวนะครับหรือว่ารถเมล์นะเพราะว่ามันใช้เวลานานมากประมาณชั่วโมงหนึ่งครับอันนี้ 30 นาทีรู้เรื่องนะครับผมแล้วก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 48 ยูโรนะครับประมาณ 50 ยูโรอะ let's say พันกว่าบาทนะฮะแต่แลกกับความสะดวกสบายเพราะเรามีกระเป๋านะฮะเพื่อนรักของเรานะฮะ2อันด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นนี้ก็จะสะดวกกว่านะในการเดินทางครับ ตอนนี้คือทุกที่แทบจะทุกที่นะครับที่สนามบินใน ยุโรปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใช้คนทำงานแล้วนะคะเขาจะใช้เป็น machine ทำงานดังนั้นเนี่ยเวลาเราเช็คอินเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เราจะต้องมีมาทำกับเครื่องนี้นะครับคือเป็นการ add ตัว tag กระเป๋านะครับผมกระเป๋าที่เราสามารถ ใช้ได้เนี่ยเราใช้ได้ทั้งหมด23 กิโลนะครับผมซึ่งหลังจากได้อันนี้ปุ๊บมันจะมี tag นะครับเดี๋ยวต้องสแกนใช้โทรศัพท์พิสแกนนะครับแล้วก็จะมี tag ออกมานะฮะแล้วก็ติดบนกระเป๋าเราเพื่อเอาไปโหลดเองทุกอย่างทำด้วยตัวเองครับดังนั้นถ้าใครมีน้ำหนักเกิน 23 กิโลเนาะซึ่งว่าให้ 1 กระเป๋าได้ 23 โลใช่ไหมถ้าเกิน 23 กิโลอันนี้คือปัญหาหลักปัญหาหนักมากเพราะมันจะทำให้เราต้องเอาของออกครับยังไงก็ตามไม่มีคนมีพนักงานแค่คนเดียวนะครับผมเรามาลุ้นกันเมื่อเช้าชั่ง 21.5 เนาะไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะฮะ ทุกคนดูความเก๋ของเขาคือความที่เราอ่ะมันต้องนั่งต่อไฟต่อใช่ปะ มันคือจาก เบอร์ลินอ่ะไป Lyon เนาะ เบอร์ลินแฟรงก์เฟิร์ตแฟรงก์เฟิร์ต Lyon นี่ เข้ามาแบบนี้ให้เลยจ้า แต่ไปที่ปลายทางที่ลียงเลยนะครับผม ใช่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ทุกคนมันใช่แหละ เพราะว่ามันเป็นมันจะเขียนอย่างนี้นะ to Lyon ใช่ to Lyon via Frankfurt นะครับผม อันนี้เนาะ เออ ดีแฮะ แต่อันนี้เราไม่รู้เรื่องของการเช็คตัว อันนี้เราซื้อเครื่องบินมาทีเดียวนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยพี่จะเดินทางมา โดยการที่ บินจากเบอร์ลินไปแฟรงก์เฟิร์ตแล้วซื้อแยกด้วยนะ แล้วแฟรงก์เฟิร์ตไปประเทศไทยเนาะไม่รู้จะรอดตัวมากน้อยแค่ไหนนะครับผม ภูเก็ต confirm โอเค yes นี่นะฮะพอดีเจอเพื่อนฮะ ไม่ได้เจอเพื่อนหรอก มา make friend <coughs> มันจะเป็นแบบนี้นะฮะ <coughs> โอเคนะทุกคน อ่ะ อันนี้ก็คือ receipt นะครับ ปลายทางคือ โอ้ ปลายทางคือลียงครับผม แสดงว่าอีเครื่องชั่งน้ำหนักเราอะ work อยู่นะ เพราะว่า เมื่อเช้า 21.5 อันนี้มันให้ 22 แหม ใช้สิทธิ์อย่างเต็มที่นะครับผม เออ ก็สะดวกดีแต่ว่าเพียงแต่ทุกคนจำเป็นต้องอะไรจำเป็นต้องรับผิดชอบตัวเองให้ดีนะครับผมไม่สามารถอะไรก็ตามที่แบบมาวุ่นวายอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะครับผมแบบว่า น้ำหนักเกินโน่นนี่ไม่ได้เลยนะครับ ทุกคนครับจะบอกว่าเร็วมากเลย เป็น process ที่เร็วมากนะครับ ที่คือเสร็จเร็วมาก เข้าฟึบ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 ก็เขาจะ strict นิดนึงเรื่องของบ่งบัตรเครดิตอะไรอย่างนี้เนาะแม้ว่าบัตรเครดิตเราจะพกติดตัวคือห้ามแล้วเราจำเป็นต้องเอาไปใส่ ใน กระเป๋านะครับหรือกระเป๋าสตางค์ให้อย่างเรียบร้อยเนาะเราจะไม่แบบว่าพกติดตัวเลยแม้แต่อันเดียวอะไรเงี้ยมีบ่นนิดหน่อยเราก็เพิ่งรู้นะเพราะเมืองไทยเราทำได้เนาะ แต่ที่นี่ก็อาจจะแบบลำบากนิดนึง เข้ามาปุ๊บเจอแน่นอนฮะ duty free ฮะ ซื้อของกันเลย step first step นะครับ ก็ว่ากันนะฮะ พรุ่งนี้ช้อปปิ้งเยอะนะฮะ หยุดก่อน ต้องหยุดก่อน โอเค เรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ จะบอกว่าความเก๋มากเลยครับผมของที่นี่เนาะก็คือการที่คือพี่มีบัตรทองนะครับนั่นหมายความว่าเราสามารถใช้เลาส์ของ Lufthansa ได้นะครับและอีกอันหนึงคือพี่มี priority pass ด้วยครับผม ก็ยิ่งทำให้เราได้ใช้อีกเลาส์ได้ เป็นสนามบินที่ใหญ่นะครับ คนไม่ค่อยวุ่นวายและที่สำคัญมีทุกอย่างครบเลย เรามาดูทีละเลาส์ดีกว่า ถ้ามีเวลานะเรามีเวลาอีกแค่ประมาณ 1 ชั่วโมงเอง เดี๋ยวเราจะ มาดู lounge Lufthansa Lounge กันก่อนนะครับผม ตะกี้นะคะหลังจากที่เราเช็คอินเรียบร้อยเนาะเราเข้ามาแล้วเนาะแล้วในกรณีที่มันเปลี่ยน gate นะครับเปลี่ยน gate เปลี่ยนแบบ ที่ที่เราต้องขึ้นเครื่องบินเนี่ยนะครับมันก็ความที่ไม่ใช่ iPhone เนาะมันผิดเอาข้อมูลทุกอย่างทุกอย่างเลยอะใส่ไปใน wallet ฮะดังนั้นเนี่ยเวลามีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเด้งขึ้นมาอย่างที่เขาบอกว่ามัน change to gate B21 นะครับนั่นหมายความว่าเราก็ต้องมาตาม gate นั้นๆ ซึ่งโชคดีมากว่า gate B21 เนี่ยมันมีความใกล้กับเราใช่นะครับผม ซึ่งหวังว่า มันจะโอเคแล้ว Lufthansa อ่ะเรามาดูกันดีกว่า ตอนนี้อยู่แถว มันเป็นโซน B นะครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเนาะ ทุกคนเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นคือ เครื่อง delay 1ชั่วโมงนะครับ แต่เนี้ยถ้าเครื่องอยู่1ชั่วโมงเนี่ยพี่จะต่อที่แฟรงก์เฟิร์ตไปลียงไม่ทัน ตอนนี้กำลังคุยกับ ทางสนามบินเนาะสายการบินเนาะว่าจะแก้ไขปัญหาให้เราได้อย่างไรบ้างนะครับ ทุกคน ได้คำตอบแล้วก็คือ flight จะไปถึงที่นู่นใช่ไหมเราจะมีเวลาในการเปลี่ยน flight อ่ะเพียงแค่ 20 นาทีครับ 15 นาทีโดยประมาณ คือพูดง่ายๆคือมัน delay จาก 2:45 เป็น 3:40 นะครับ แล้วก็ มีเวลา ที่จะถึงที่นู่นน่ะคือปกติมันจะถึงแบบพี่จะมีเวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งใช่เปล่าประมาณชั่วโมง 20 นาที ซึ่งเรา plan ไว้แล้ว แต่ตอนเนี้ยเวลาที่มันมีอยู่เนี่ยมันหายไป 1 ชั่วโมงพูดง่ายๆมันก็เลยเหลือแค่ 20 นาทีในการ จัดการกับชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยมี2 option option แรกคือวิ่งแบบ วิ่งแบบสุดๆ ไปเลยนะ 20 นาทีนี้ กับ 2 คือถ้ามันไม่ทันจริงๆ ก็ติดต่อ ไอตัว front desk ที่Lufthansa ว่าเรา เกิดการ delay flight แล้วก็ให้ rebooking อะไรเงี้ย ซึ่งพี่ขอเลือก option แรกก่อนเนาะ แล้วเราค่อยมา booking ถ้ามีปัญหาเราค่อยมาว่ากัน ในแผน2อะไรเงี้ยครับผม อ่ะ เรามารอลุ้นกัน โห นี่เครียดเลย เพราะว่าไม่อยากแบบตก flight นะครับผม โอเค ทุกคนจ๋า ตอนนี้ก็นั่งทำงานไปพลางๆเราก็มานั่งคิดว่า เออ เราก็มีเวลาเนาะอะไรเงี้ยเออคิดดีไปไหมวะ ไม่หรอกครับ จริงๆแล้วไม่ค่อยเครียดมากเพราะว่ากลับบ้านที่ฝรั่งเศสเนาะเป็นอะไรที่ เราก็ ต้องได้กลับอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่รู้สึกเครียดก็คือเฮ้ยเราจะต้องมีเวลาแค่ 15 นาทีในการรีบเปลี่ยนเครื่องอีกแล้ว คิดถึงคลิปที่ทำไอตัวรถไฟอะ14 นาที อันนั้นคือ มันถึงแน่ๆไงมันไม่มีตัวแปรอื่นมันลงมาปุ๊บแล้วมัน ลงมีหลายประตู แต่เดี๋ยวมันมีแค่ประตูเดียวอะที่จะออกจากเครื่องได้อะอันนี้ก็โหดนิดนึงเนาะเดี๋ยวเราลองมาให้กำลังใจพี่กันอีกครั้งนะครับ โอ้โห อันนี้เราไม่ได้ทำเองด้วยนะ เธอ late ฉันเองทุกสิ่งอันนะครับ นะเราต้องตั้งรับพร้อมตั้งรับเสมอกับสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นในการเดินทางนะฮะทุกคนที่จะเตรียมตัวเดินทางเนาะก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรดีอะทำใจรับกับสถานการณ์พวกนี้แล้วก็เตรียมตัวครับ flexible กับมันเยอะๆนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญมากจริงๆแล้วเป็นสิ่งสำคัญมากในการเดินทางทำให้เราเกิดการเรียนรู้เนาะในชีวิตว่าโอ้มันต้องมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเช่นกันนะครับสู้ๆนะครับ ตอนนี้มาอยู่บนเครื่องแล้วนะครับทุกคน seat ที่นั่งคือ 21 เลยฮะ ซึ่งไกลมากจริงๆแล้ว ไม่รู้จะลงไปทันไหมนะอีกเรื่องหนึ่ง ฮัลโหลแล้วเราก็ได้นั่งสักทีนะครับ วันนี้เราบินด้วยสายการบิน Lufthansa นะครับ จะเป็นตัว Airbus 321 นะครับผม ซึ่งค่อนข้างยาวมากครับผม คือ จากข้างหน้ามาข้างหลังเนี่ย จะค่อนข้างมีความ ยาวเนาะ แล้วก็ ประตูเนี่ยมีทั้งหมด มีเยอะมากนะครับ ถึง 4 ทางออกเลยทีเดียวนะครับ ก็คือ 8 ประตูนะครับ แล้วก็ 4 ด้านนะครับผม เพราะว่า ความที่มันยาวเนาะ มันเลยต้องจำเป็นต้องมีประตูนะครับ นั่นคือหมายความว่าอะไร หมายความว่าลูกเรือก็ต้องเยอะตามประตูนะครับ อย่างสมมติ Air Asia ที่เราใช้เนี่ย เราใช้Airbus 320 เนาะ ก็คือมีลูกเรือ 4 คนอย่างเงี้ย ในกรณีที่มีทางออกประมาณเนี้ย นะครับ ตัดของ ไม่ต้องตัดครับ โอเค แสดงว่าต้องมีลูกเรือทั้งหมด 8 คนนะครับ เพราะว่าลูกเรือจะมาตามประตูนะครับผม เมื่อกี้ถ่ายบรรยากาศไปให้ดูแล้วครับ ตอนนี้คนเยอะมากครับ เราเตรียมตัวจะออกแล้วครับ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญมากกว่าการรีวิวเครื่องบินตัวนี้คือรีวิวและลุ้นไปพร้อมๆกันว่าจะไปถึงสนามบินแล้วทันไปลียงไหมนะครับ ทุกคนครับ เพิ่งถึงแฟรงก์เฟิร์ต เพิ่งถึงแฟรงก์เฟิร์ต ตอนนี้คืออีก 7 นาที เครื่องบินจะออกอีก 7 นาทีนะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้เรื่องนะ หรือว่าจะต้องไป flight ตอนดึกๆนะครับ ทุกคนแล้วมันก็ถึงเวลาที่เราบินมา โชคดีว่ามันอยู่ประตู A11 แล้วก็ 13 สรุปเครื่องบินรอทุกคน ดูสิ Oh my god รอดตัวไปนะครับผม พร้อมเดินทางไปลียงครับ
Seid herzlich willkommen an Bord, liebe Gäste. Ihr Handgepäck muss nun bitte sicher verstaut sein, ohne Eingang oder Notausgang zu öffnen. Laptops müssen ausgeschaltet und
และแล้วทุกคนเราก็มาถึงสนามบินแซงเอซูเปเร่นะครับผมเมืองลียงนะฮะ ประเทศฝรั่งเศสครับ โอ้โห เป็นการเดินทางที่ลุ้นสุดๆนะฮะ จริงๆตะกี้ก็คือมาถึงแล้วมีเวลาต่อแป๊บเดียวจริงๆ คือ เขารอทั้งหมดผู้โดยสารทั้งหมดแค่3คนนะครับ ในเครื่องนั้นเนาะที่ มีปัญหาเรื่องของการต่อเครื่องนะครับ แล้วก็เครื่อง delay ในเครื่องแรกนะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนเรามาถึงตรงเนี้ยคือมันเป็นแบบ ออกจาก gate 13 แล้วก็ต่อ gate 11 อะไรเงี้ย แบบเร็วมากรวดเร็วมากแบบสุดๆไปเลยครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่า <laughs> เป็นการเดินทางที่ลุ้นนะฮะ แล้วก็ สนุกดีไปอีกแบบหนึ่งแต่ถ้ามันจะไม่สนุกเลยถ้า Lufthansa เขาไม่รอนะแต่ตะกี้คือเขาตั้งใจรอเพราะว่ามีผู้โดยสารทั้งหมด 3 คนนะครับ ที่น่าจะมา flight เดียวกับที่พี่ไปอะครับผมเนาะโอเคยังไงก็ say goodbye กันตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ฝาก subscribe นะครับพี่ชิแพดด้วยนะครับ บ๊ายบาย ทุกคนมีเรื่องเล่า คือวันนี้ หลังจากที่ say goodbye กับทุกคนแล้วนะครับ ว่าโอเคเจอกันนะครับคลิปหน้า อย่าลืม subscribe พีท สิ่งที่เกิดขึ้นคือ นะครับ กระเป๋าไม่มาครับ งานยิ่งใหญ่มโหฬารโชคดีที่เรายัง มีของนะครับ ที่ส่งมาที่บ้านที่นี่นะครับผมก็ยังมีแบบของส่งมานะครับ ส่งมาจากเมืองที่พีทเรียนหนังสือก็คือเอาเสื้อผ้าแล้วก็จริงๆคือซื้อเครื่องสำอางไว้นะครับแล้วก็ส่งมาที่เมืองนี้เพราะเราไม่อยากหอบไปหลายประเทศคือก่อนหลังจากซื้อเนี่ยต้องไปทั้งปารีสทั้งเบอร์ลินอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจว่าหอบมาไม่น่าไหว ส่งเป็นพัสดุมา จากเมืองกองนะครับมาที่ลียงดีกว่าอะไรเงี้ย ก็โชคดีไปยังมีเสื้อผ้า นะครับยังมีกางเกงที่เอาไว้ใส่ได้นะครับเพื่อนอนหนึ่งคืน สรุปผลว่าเดี๋ยวจะให้ดูนะไอ้เครื่องที่มันดีมากเลยนะจริงๆเป็นองค์ความรู้ใหม่เลยครับคือ มันมีเครื่องนะครับเครื่องหนึ่งที่เราจะคอยต้องกดปุ่มสมมติเราทำ กระเป๋าเราไม่ได้กระเป๋านะกระเป๋าเราหายพูดง่ายๆกระเป๋ายังไม่มาเนี่ยเราก็ใช้ เครื่องนี้กรอก detail ทั้งหมดว่าเรามาจากที่ไหนอะไรยังไง แล้วก็จะให้เราส่งที่ไหน ให้เขาไปส่งที่ไหนให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งสรุปผลว่าทำเครื่องเสร็จปุ๊บข้อมูลลงระบบปุ๊บไปถามเคาน์เตอร์ของ Lufthansa นะครับที่สนามบินลียงเขาบอกว่า ของพิษเนี่ยตอนเนี้ยกระเป๋าเนี่ยยังไม่มาถึง เพราะว่ามันตัวเราเปลี่ยนจากเบอร์ลินเนี่ย ที่ไปเบอร์ลินแฟรงก์เฟิร์ตแล้วแฟรงก์เฟิร์ตมาลียงอะนะครับ จากแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเราใช้เวลา 10 นาทีในการเปลี่ยนเครื่อง เพราะฉะนั้นไอ้กระเป๋ามันไม่ทันอยู่แล้ว มันมาถึงที่ลียงเนี่ยคือคืนนี้ก็คือ5 ทุ่มครึ่งนะครับ ซึ่งเราก็ไม่สะดวกที่จะไปเอา เขาก็จะแบบบอกเลยว่าเดี๋ยวเขาจะมาส่งให้เราที่บ้านที่นี่อะไรเงี้ยครับผม ซึ่งพรุ่งนี้เราก็จะได้ ตัวกระเป๋านะครับที่ของพิษเองอะนะครับ ที่หายไปวันนี้ดีโชคดีมากคิดว่าโห โชคดีมากที่มีเสื้อผ้าใส่ไม่งั้นโอ้โหไม่มีอะไรใส่เลยอะใส่เสื้อผ้าที่เดินทางมาก็ไม่ไหวจริง ๆ ครับผมเนาะเดี๋ยวมาดูว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้างของจะครบไหมกระเป๋าจะแตกไหมนะครับผมยังไงวันนี้ก็ say good night ไปก่อนครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล good morning นะครับ โหฟูเลยครับ ขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้ 11โมง45 แล้ว เราก็ยังไม่ได้ กระเป๋าเลยนะครับ เรามาดูว่ากระเป๋าจะได้ตอนกี่โมงนะฮะ เย้เสร็จแล้วกระเป๋าเราก็มาแล้ว แต่ว่า เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเอาของด้วยแล้ว แล้วก็มีจดหมายมาให้เราด้วยว่า ขออนุญาตเปิดเพื่อ security เนาะที่เบอร์ลินนะครับผม แต่ประเด็นคือตอนที่กระเป๋ามาเนี่ยพี่ไปช้อปปิ้งไปซื้อของอยู่เนาะแต่เนี้ยเราไม่ได้ปาเอ paper ที่มีเหมือนหลักฐานอะว่าเขามาส่งแล้วก็delay จริงๆอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะถาม Family พี่นะครับที่นี่ว่าเป็นยังไง แต่ว่ายังไงก็ตามเราได้กระเป๋ามาแล้วนะครับ <sighs> เป็น มหากาพย์กระเป๋าหายอีกครั้งในชีวิตนะครับผมไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยที่ให้กำลังใจนะครับอย่างน้อยมีกระเป๋าและมีทุกอย่างครบแล้วนะครับผมแล้วก็อีก 2 วันจะกลับเมืองไทยแล้วครับ ยังไงเจอกันนะครับในคลิปหน้าสวัสดีครับ